ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ และก็ ทุกท่านที่อยู่ที่ห้องประชุมใหญ่ที่โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการนะครับแจ้งวัฒนะหลักสี่กรุงเทพนะครับ เราพบกันในรายการสมัชชาออนไลน์นะครับ ผมนะครับนายจารึกชัยลักษณ์นะครับ ผู้ช่วยเลขาธิการ คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องราว นะครับในห้องย่อยนะครับ ผมก็ชวนพี่ นะครับที่ทำงานด้วยกันมานาน ท่านหนึ่งนะครับ เรียกพี่นะครับ เราคุยกันสบายๆนะครับ พี่ไมตรีจงไกลจักรนะครับ จากสมัชชาจังหวัดพังงานะครับเชิญพี่ไมตรีแนะนำตัว
ครับสวัสดีท่านที่กำลังติดตามรายการออนไลน์กับพวกเรานะครับผมคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสดีมากที่เราได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องราว ในกระบวนการที่เรากำลังจะเกิดขึ้นในช่วง 10:30 นเนาะ นะครับแล้วก็กระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการที่บอกว่าเนื่องจากว่านโยบายปัจจุบันของรัฐบาลนโยบายสังคมนโยบายโลกเนี่ยมันออกมาเป็นนโยบายใหม่ๆเยอะมาก แล้วประชาชนหรือคนที่ติดตามกระบวนการสมัชชาสุขภาพเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องตั้งชื่อมันชื่อเวทีเนาะนวัตกรรมการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะที่สอดคล้องกับบริบทสังคมไทย
ชื่อ
เพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะดูแล้ว keyword มันก็สำคัญหลายเรื่อง
สังคมไทยมันเปลี่ยนไป
หนึ่งนวัตกรรมอะไรคือนวัตกรรม
มันไม่เหมือนเดิม ครับ ประเด็นก็คือว่าพอนโยบายรัฐบาลที่เปลี่ยนรัฐบาลไปก็จะมีนโยบายใหม่ๆออกมา
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ไปเกิดสร้างนวัตกรรมใหม่ที่เท่าทันกับนโยบายรัฐบาล
ครับ
เท่าทันกับนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อระบบสุขภาพของเรา
ครับ
เราก็จะกลายมาเป็นแค่ผู้รองรับนโยบายโดยไม่มีโอกาสได้
ครับ
ขับเคลื่อนหรือนำเสนอนโยบายที่เกิดขึ้นจากการมีส่วนร่วมประชาชนเพราะฉะนั้นเราจะมีเวทีแบบนี้ที่คุยกัน
ครับ ครับ
เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้แชร์ให้ทุกคนได้รับทราบ
นี่คือนโยบายในภาพใหญ่ที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าโลกหรือว่าในประเทศไทยในฐานะที่พี่ไมตรีอยู่ในพื้นที่มองว่าเรื่องนวัตกรรม
ครับ
การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่พี่เองเนี่ยพังงาแห่งความสุขทำมาหลายปี
ครับ
มันจะเกี่ยวข้องเรื่องนี้ยังไงบ้างครับพี่
คือผมยกตัวอย่างเช่น เราทำเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดพังงาอย่างเงี้ยครับทีนี้การท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เข้ามาในจังหวัดพังงาแล้วก็นโยบายการพัฒนาจังหวัดพังงาเนี่ยก็จะเน้นไปเรื่องเศรษฐกิจ ที่จะให้ภาคเอกชนหรือเพิ่มปริมาณนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในจังหวัดพังงามากเพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เกิดการกระจาย การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยไปพร้อมกันกระจายรายได้ให้คนทุกกลุ่มไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับเราก็เลยพยายามจะทำนโยบายเรื่อง การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะครับโดยการกระจายรายได้ไปสู่กลุ่มคนต่างๆเราก็ทำเรื่องส่งเสริมชุมชนการท่องเที่ยว
ครับ
ทำเรื่อง ท่องเที่ยวแห่งการเรียนรู้ในพื้นที่เช่นเรามีหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อให้คนเนี่ยมาเรียนแต่มาเรียนเนี่ยเราคิดเงินหมดนะ
ครับ
เราก็จะคิดเงินค่าศึกค่าเรียนค่ากินข้าวค่าที่พักอะไรเงี้ยครับค่าดูแลจัดการทั้งหมดครับ
ครับคิดเงินนี่คือเราไม่ได้คิดเก็บเข้ากระเป๋าเนาะแต่ว่าต้องไปต่อยอดต่อ
อ่า
หลักสูตรเราจัดมามันต้องมีค่าใช้จ่ายมีค่าวิทยากรมีค่าอยู่ค่าใช้จ่ายค่าโรงแรมค่าที่พักอะไร
ใช่ครับ คือเรากระจายรายได้
ใช่ใช่
เช่นตัวอย่างเราบอกว่าเราพยายามรณรงค์ว่าในสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพังงาเนี่ยเรารณรงค์ให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยว ในพื้นที่อุทยานเนาะคุณต้องเอาปิ่นโต
อ่า
หรือกล่องอาหาร
ปิ่นโตภาษาใต้เรียกว่าชั้น
ชั้น
<laughs> ปิ่นโต
เอาปิ่นโตเพื่อเอาไปให้นักท่องเที่ยวกินในพื้นที่อุทยานเราต้องลดขยะด้วย
อ่าครับ ครับ
สองปิ่นโตเป็นอาหารที่ปลอดภัยมากขึ้นเพราะไม่ได้รับสารอะไรที่อยู่ในถุงพลาสติกใช่ไหมครับเราพยายามลดอันนี้แล้วกลายเป็นมติของจังหวัดพังงาว่าส่วนราชการทั้งหมดก็ควรใช้ปิ่นโตในการนำเข้าในสถานที่ราชการสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ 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 ครับ
อันนี้มันก็กลายมาเป็นเรื่องที่แบบแพร่ระบาด มันเป็นนโยบายที่แพร่ระบาดทางสังคมของพังงา
แพร่ระบาดน่าจะเร็วกว่าโควิด
แพร่ระบาดทางสังคม
อันนี้ก็คือถือว่าเป็นนวัตกรรมหนึ่งของกระบวนการนโยบายในพื้นที่เนาะปิ่นโตสร้างสุขพังงาก็เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับแล้วก็ขยายไปหลายพื้นที่แทนที่เราจะเพิ่งเสียตังค์ให้โรงแรมมาจัดอาหารมื้อละ
อ่า
400 500ปิ่นโตทุกคนก็หิ้วมาจากบ้านเนาะ
ใช่ครับ
มีได้กินอาหารหลายอย่างด้วย
แล้วก็เวลาประชุมคน50คนเนี่ยเราจะมีอย่างน้อยอาหารก็100ชนิด
อ่าครับ
เพราะปิ่นโตเนี่ยมันจะมีอย่างน้อย2ชนิด
ใช่
2ชนิดเราจะกินแกงเยอะมาก
อ่า
ที่หลากหลายนี่เป็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมของการกินนะ
ครับ
ผมก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมด้วยเป็นเรื่องฟื้นวัฒนธรรมฟื้นความร่วมมือ
ครับ
อะไรต่างๆแบบนี้ครับ
อันนี้คือเป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะในนวัตกรรมนโยบายในเชิงพื้นที่แต่ว่าจริงๆในประเทศไทยหลายหน่วยงานก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เราก็ทำนโยบายกันเนาะบางที่บอกว่าน้องๆอ่ะผมเจอน้องๆนักศึกษาหรือนักศึกษาแพทย์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไปถึงทำหลายอย่างเขาเรียกไอ้ hackathon policy hack อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือไทย PBS ก็ทำเรื่องนี้หลายหน่วยหรือ Thailand Policy Lab ก็ทำเรื่องนี้มันขยับไปว่าจริงๆกระบวนการนโยบายแบบบ้านๆแบบเราเนาะ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือก็เป็นนวัตกรรมเชิงกระบวนการแต่ว่าในเชิงของนวัตกรรมในเชิงเครื่องมือในเชิงการสื่อสารหรือต่างๆมันก็เกิดขึ้นมากมายอันนี้ก็เราจะคุยกันเรื่องนี้ด้วยเนาะในเวทีช่วง
ครับ
10:30 นนะครับ
ซึ่งเรามีวิทยากรหลายท่านใช่ไหมครับเราก็จะมี คุณสิริพรปัญญาเสนนะครับเป็นคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดลำปาง
อันนี้ลำปางก็อีกพื้นที่หนึ่งของพี่ภาคใต้แห่งความสุขลำปางก็ทางเหนือเราขึ้นเหนืออย่างเงี้ยนะครับแต่ว่านี่แค่เป็นคนต้นเรื่องเนาะแต่ว่าในเวทีจะมีจากทุก
ครับ ใช่ใช่
หลายจังหวัดเนาะในหลายจังหวัดมาแลกเปลี่ยนกับพวกเราด้วยนะครับ
เราผมว่าถ้าเรามีโอกาสได้มาเข้าแลกเปลี่ยนกันในห้องนี้นะครับเราก็จะมีวิทยากรหลายคนนะครับก็จะมีคุณ ภาพพิมพ์เนาะ
ชื่
ชื่อใช่ไหม
อเพราะนะภาพพิมพ์ <laughs> คุณภาพพิมพ์จากไหนเอ่ย
ชื่อ คุณภาพพิมพ์ นะครับ จาก Thailand Policy Lab นะครับ
แล้วเราก็จะมาชวนคุยเรื่องอะไรเนี่ยคุณ
มันเป็นเรื่องระบบว่าคือเขาจะเป็นการวิเคราะห์นะเท่าที่ผมเคยไปฟังนะวิเคราะห์ว่าเขาจะมีศูนย์วิเคราะห์นโยบายสาธารณะและนโยบายประชาชนที่จะสอดคล้องกันได้ยังไงแล้วมีฐานข้อมูลเยอะมากตอนนี้เขาไปร่วมมือกับไทย PBS ไปทำเรื่อง
ครับ
Policy Watch
ครับ
มันก็จะเป็นติดตามนโยบายสาธารณะอีก
ครับ
นะครับจับตา อีกท่านหนึ่ง
จริงๆเดี๋ยวคุณภาพพิมพ์เนี่ยผมก็ไม่คุ้นชื่อแต่ว่าจริงๆก็มาจาก Thailand Policy Lab เนาะ
ครับ
ก็ Thailand Policy Lab ก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการทำนโยบายเข้าใจว่าเนาะ
ใช่ใช่
อาจจะมาชวนเรามองบางทีเราพอเราทำนโยบายเยอะๆเหมือนผมนะผม <laughs> ติดกระบวนการมานานทำมาหลายปีหรือว่าพี่ไมตรีบางทีบอกว่าของผมเนี่ยที่พังงาดีแล้วแต่ว่าเดี๋ยว
ครับ
Thailand Policy Lab เขาจะมาสะท้อนว่าแล้วบางทีเราทำไปทำไปอาจจะเจอหลุมพรางอะไรบางอย่าง
ใช่เรามาเรียนรู้
ด้วยก็ได้อะไรเงี้ยนะแล้วมันจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไปข้างหน้าด้วยกันยังไงใช่ไหมครับ
เรียนรู้แบบใหม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้
ครับผม
โซเชียล ในการประมวลผลข้อมูลด้วยแล้วมันมากำหนดทิศทางนโยบายได้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ผมว่านี่เป็นเรื่องความท้าทาย
ครับ
ที่พวกเราในกระบวนการสมัชชาสุขภาพระดับจังหวัดนะจะได้มีโอกาสเรียนรู้เนาะแต่ว่า
ครับ
ถ้าว่ามีใครมีเวลาเราก็ต้องเข้าไปฟังเพราะว่านี่คือความรู้ใหม่
ครับ ครับ
สำหรับบางคนผมว่าอาจจะทุกคนอาจจะมีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่ว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับบางคนเพราะฉะนั้นผมเองก็จะอยากจะฟังอยากจะแลกเปลี่ยนเรื่องเหล่านี้ด้วยครับ
ครับ ครับ จริงๆเราทำนโยบายสาธารณะเราหยุดนิ่งไม่ได้เนาะต้องเรียนรู้ใหม่ตลอดเวลาหรือว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตคนต่อไปคุณนันทนัท อรุโนทยานันท์
นะครับอันนี้เป็น
จาก Life Impact Co-founder
อันนี้
พี่คนนี้พี่รู้อย่าง
ผมไม่คุ้นครับแต่ว่าผมคิดว่า มีส่วนสำคัญกับการกำหนด ความเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของสังคมเนาะนโยบายที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม
ครับ ครับ
ซึ่งคนเหล่านี้เขามีประสบการณ์ในทางวิชาการแล้วก็เทคโนโลยีใหม่
ครับ
ผมคิดว่าขณะนี้มันใช้การทำนโยบายด้วยการใช้เทคโนโลยี
ครับ
มากขึ้น
ครับ
ใช้เครื่องมือให้คนมามีส่วนร่วมผ่านระบบออนไลน์ระบบสื่อโซเชียลมีเดียมากขึ้นมันก็จะเกิดกระบวนการใหม่ที่เราคิดว่าต้องเจอหน้ากันเป็นๆตลอดเวลา
ครับ ครับ
ก็ไม่แน่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงปรับรูปแบบกระบวนการยังไงในอนาคตแต่ยังไงก็ตามผมว่าความสัมพันธ์ที่คนได้เห็นแววตากันน่ะ
ครับ
มันก็ยังมีความสัมพันธ์แบบดั้งเดิมที่จะทำให้ สังคมนี้อยู่ร่วมกันได้นะแต่ถ้าไม่เห็นแววตากันนี่มันก็หลอกกันไปหลอกกันมาได้
ครับ
<laughs> นะครับ
<laughs> ก็บอกว่าคุณนันทนัทเนี่ย จะมาชวนเราบอกว่านโยบายสาธารณะที่ชัดเจนตรงเป้า มันก็มีก็ชวนคุย
สร้างผลสะเทือน
เป้านโยบายสาธารณะคืออะไรแล้วเราจะไปสู่ความตรงเป้าได้ยังไง
ครับ
<laughs> โอเคท่านต่อไปเป็นใครคุณพี่ไมตรี
ครับ ท่านต่อไปเป็นผู้แทนราษฎรนะเป็นสสนะครับเป็น
ผู้แทน
คุณกันวีสืบแสงนะครับเป็นพรรคมาจากพรรคเป็นธรรมนะครับผมคิดว่าอันนี้ถือว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่
ครับ ครับ
ที่มีพรรคการเมืองเพิ่งตั้งเนาะแล้วก็เข้ามา
ครับ
แล้วก็อยู่กับกระบวนการการขับเคลื่อนนโยบายของภาคประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นในทิศทางของสภาผู้แทน
ครับ ครับ
ที่จะหนุนเสริมกระบวนการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะนโยบายประชาชนเนี่ยอันนี้เราจะได้เห็นว่ามันมีกระบวนการอย่างไร เราจะได้เรียนรู้กันจะเชื่อมต่อกันยังไงได้ด้วยนะครับ
ครับ จริงนะนโยบายสาธารณะเราไม่ได้ทำแบบเรื่องสุขภาพสุขภาวะอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเรื่องการเมืองโดยเฉพาะปรากฏการณ์ช่วงเลือกตั้งสสที่ผ่านมา
ครับ ครับ
หรือว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราก็ต้องเลือกสมาวุฒิสภาอีก
ใช่ใช่ใช่
เรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมในเชิงนโยบายภาพใหญ่ของการเมืองก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ว่าเดี๋ยวนี้สังคมตื่นตัวเยอะนะครับเดี๋ยวคุณกันทวีก็จะมาสะท้อนภาพเหล่านี้เราได้เห็นนะครับ
ครับ คือประเด็นสมัชชาสุขภาพเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นกระบวนการที่พูดเรื่อง
ครับ
ดูแลสุขภาพของคน
ครับ ครับ
แต่ในความจริงสุขภาพคือสุขภาวะการอยู่ร่วมกันของคนนะปัจจัยต่างๆทั้งเรื่องจิตปัญญาสังคม
ครับ ครับ
ก็เป็นผลพวงที่ส่งผลต่อระบบสุขภาพเพราะฉะนั้นเวลาคนฟังพวกเราในพื้นที่หรือในออนไลน์เขาจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะไปทำอะไรเรื่องขยะไปทำอะไรเรื่องน้ำท่วม
ครับ ครับ ครับ
จริงๆมันเกี่ยวกันหมดนะครับก็คือว่านี่คือส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
ครับ ครับ
เราไปเจอชาวบ้านที่อุบลนะชาวบ้านบอกว่ารู้ไหมว่าภัยพิบัติคือสิ่งที่ส่งผลต่อระบบสุขภาพเขามากที่สุด
ครับใช่
เพราะเป็นวัฏจักรความจนเป็นความเครียดเป็นความเศร้า
ครับ
เป็นปัญหาใหญ่มากครับ
ผมว่าพี่ขยายความเรื่องสุขภาพสุขภาวะได้ดีมากเลยนะคนเข้าใจว่าพอสช.ไปทำงานกับพื้นที่ทำสมัชชาสุขภาพเรื่องสุขภาพไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่ว่าจริงๆสุขภาพเกี่ยวกับทุกเรื่อง
เกี่ยวทุกเรื่องครับ
เมื่อวานท่านรองนายกก็พูดเรื่องน้ำท่วมเหมือนกันว่าทุกเรื่องน้ำท่วมเราก็บางทีก็เครียดไม่มีข้าวกินไม่มีอาหารกินเจ็บป่วยส่งผลต่อสุขภาพทั้งหมดนะครับอันนั้นคือเราทำทุกเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพและสะท้อนกับสุขภาพ
ครับ ราคาพืชผลทางการเกษตรตกเครียดไหมครับ
เครียด
เครียดก็มีปัญหาสุขภาพทางจิตครับ
ครับ
เพราะว่าอ้าวสิ้นเดือนจะเอาเงินขายยางราคาต่ำจะเอาเงินที่ไหนไปส่งให้ลูกเรียนหนังสือก็เครียดครับ
อ่า ครับ ใช่ครับ
ต้องไปยืมหนี้สินเขาหนี้นอกระบบอะไรเกี่ยวข้องหมดครับ
ครับ ลูกน้อยก็เครียดอีกเดี๋ยววันนี้เราคุยเรื่องการเกิดอย่างมีคุณภาพกันอีก <laughs> ลูกมากก็เครียด <laughs> คนสุดท้ายเป็นใครพี่ไปดิ
ครับ คนลูกมากก็เครียด <laughs> นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณณัฐวุฒิอุปปะครับเป็น
ครับ
ประธานสภาผู้ชมผู้ฟังรายการของไทย PBS นะครับ
ครับครับ
อันนี้ต้องเข้าใจกันว่าไทย PBS คือสื่อสาธารณะแล้วกฎหมายเขียนว่าให้มีสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการที่มาจากทั่วทุกภูมิภาค
ครับ
50 คน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีการสรรหากันว่าไปแต่ว่ากระบวนการนั้นคือว่า
ครับ
สภาผู้ชมเนี่ยเขาก็จะเฟ้นหาประเด็นหรือนโยบายสาธารณะที่ประชาชนอยากให้
ครับ ครับ
ใช้การสื่อสารผ่านไทย PBS
ครับ
เพื่อให้เกิดพลังในการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะไปสู่หน่วยงานภาคีต่างๆเช่นนโยบายนี้จะไปสู่สภาผู้แทนราษฎรยังไงเป็นกรรมาธิการยังไงเป็นรัฐบาลยังไงเขาก็จะเฟ้นหาการสื่อสารแบบนี้ออกไป
อืม ครับ ครับ
หัวใจก็คือว่าทำให้สังคมเข้าใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะผ่านองค์กรแบบสภาผู้ชมไทยพีบีเอสครับ
ครับ ครับคือเรื่องหัวใจของนโยบายสาธารณะเรื่องสื่อก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะถ้าเราทำภาษาใต้ทำแต่สวนนะ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ทำอยู่ไม่มีใครรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหมายถึงว่าก็สังคมก็ไม่รับรู้แต่ว่าสื่อมีส่วนสำคัญในการผลักดันไทยพีเรียกไทยพีสั้นๆเลยกัน
ครับ
ไทยพีก็เป็นสื่อที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็รับรู้สะท้อนปัญหาในเชิงนโยบายเยอะมากแล้วก็ทำงานร่วมกันเยอะเยอะอยู่พอสมควรช่วงหนึ่งผมเคยดูรายการอะไรนะนโยบายบายประชาชนพี่ได้เคยไปนำเสนอด้วยไหม
ครับ นายกทรงวุฒิครับ
นายกทรงวุฒิจากพังงาใช่ไหม
ผมไม่เคย ใช่ไปสนับสนุนนโยบายการจัดการขยะที่ท้องถิ่นครับ
นั่นก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ภาคส่วนต่างๆมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบายผ่านสื่อเนาะ
ครับ
แล้วก็ช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาก็มีการจัดไอ้ policy hack เรื่องของฟังเสียงประชาชนมี 11 12 นโยบายแล้วให้นักการเมืองมานั่งฟังอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นกระบวนการนโยบายหนึ่งที่ว่าสื่อทำงานกับพื้นที่แล้วก็มีการไปรับฟังผมว่าน่าจะทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศเนาะ
ครับ ครับ ครับตอนนี้ผมคิดว่าสช.เองก็อาจจะไปเชื่อมโยง
นะครับ ครับใช่
กับไทยพีบีเอสเขากำลังทำ policy watch
ครับ
จับตานโยบายสาธารณะทีนี้นโยบายเราเนี่ยที่ผ่านมติสมัชชาสุขภาพไปแล้วเท่าไหร่80
ครับ 80 90แล้วมั้ง <laughs> ครับ
80 90 นโยบายแต่ว่าเราไม่ได้มีการกระบวนการจับตาเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไป connect ไปร่วมมือกับไทยพีบีเอสที่ไปทำว่านโยบายมติสมัชชาสุขภาพแต่ละอันตอนนี้กระบวนการขั้นตอนอยู่ถึงไหน
ครับ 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 ครับ
นโยบายหน่วยงานไหนรับไม่รับยังไงหรือยังไม่ทำเราจะได้
ครับ ครับ
มีส่วนในการติดตามและผ่านสื่อสาธารณะด้วยผมว่านี่เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งครับ
ครับ ครับ นี่แล้วที่เราคุยมาเป็นแค่น้ำจิ้มในห้องย่อย
ครับ
<laughs> เรื่องของไอ้ตัวนวัตกรรมการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะที่สอดคล้องกับบริบทของสังคมไทย
คือมันเป็นหัวใจมันเป็นหัวใจว่า
นั่นเอง ใช่ครับ
เราต้องเข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยนทุกวัน
ครับ
มันมีบริษัทหลายบริษัทที่ยืนยันว่าฉันจะไม่เปลี่ยนสุดท้ายก็ต้องจบเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแต่ว่าเพราะฉะนั้นนโยบายมันเปลี่ยน
ครับ ใช่ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ปรับตัว ในการขับเคลื่อนหรือรูปแบบกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะที่สอดคล้องนโยบายใดก็ตามที่กำหนดหรือร่วมกันทำแล้วไม่ไปตรงกับปากท้องประชาชนไม่ปากท้องพี่น้องในพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
มันก็ไม่มีกระบวนการขับเคลื่อนแบบมีส่วนร่วมอันนี้ผมว่าเป็นโจทย์ท้าทายของพวกเรานะครับ
คือมันต้องมองไปข้างหน้าว่านโยบายมันเคลื่อนในเชิงนโยบายในภาพใหญ่
ครับ
ของประเทศเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันจะไปได้มันคือปฏิบัติการในพื้นที่
ครับ
ในจังหวัด ในอำเภอไปถึงว่าถ้าหน่วยเล็กสุดก็คือตำบลหรือชุมชนตรงนี้คือตรงนี้ของจริงว่าแล้วมันจะสะท้อนไปถึงชุมชนได้ยังไงใช่ไหมนะครับ
ครับ คือเวลาเราทำนโยบายเนี่ยมันต้องโยงต่อไปว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องทางนโยบายซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร stakeholder ที่เกี่ยวข้อง
Stakeholder กับ
มันต้องมาดูร่วมกัน
policy maker
เราต้องมาดูร่วมกันใช่ไหมครับว่านโยบายนี้ใครเกี่ยวข้องบ้างแล้วเราจะทำยังไงแล้วเริ่มทำจากง่ายไปสู่ยากซึ่งไม่ได้แบบนโยบายจากข้างบนสั่งไปบ้างแล้วทุกคนทำอันนี้ไม่จริง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ยกเว้นมีผลต่อการขยับตำแหน่งผู้ว่าขยับตำแหน่งนายอำเภอนั่นแหละถาไม่ทำแล้ว
ครั้บครับ
ตอนนี้ทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าไม่ทำก็จะมีผลหรือหนี้นอกระบบถ้าไม่ทำก็จะมีผลต่อการตำแหน่งหน้าที่การงาน
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้คือเรื่องราวที่เราจะคุยกันในห้องย่อย 10 โมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่ง 2 ชั่วโมง ในวันนี้นะครับ ก็มีประเด็นหลายอย่างที่น่าสนใจอยู่นะครับ อันนี้เราเล่าถึงว่าแล้ววิทยากรทั้ง 6 คนจะมาเล่าอะไรเราฟัง แต่ว่าจริงๆ เวทีที่เราจะคุยกันเราคุยแบบเขาเรียกสนทนาเนาะวงสนทนา
กัน จริงๆเหมือนกระบวนการสมัชชานั่นแหละครับ
ครับ
คุยแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ใช่ครับ
นะครับ อย่างไรก็ตามวิทยากรทุกท่านเนี่ยเราก็ไม่ทายใจเขาได้นะครับว่าเขาจะพูดอะไรเพียงแต่ว่า
ครับ
เราพยายามประมวลว่าคนเหล่านี้มีประสบการณ์
ครับ
หรือองค์กรเหล่านี้มีความรู้ด้านอะไรแล้วคิดว่าจะมีประโยชน์กับพวกเราที่จะเข้าเรียนรู้
ครับ ครับ
มีประโยชน์กับพวกเราที่จะชมผ่านออนไลน์
ครับ
หรือเข้าอยู่ในห้องประชุมเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เข้าห้องนี้อาจจะพลาดได้นะครับ
<laughs> แต่ว่าประเด็นเรามันไปชนกับห้องใหญ่ท้าชนเลยใช่ไหมเนี่ย
มันมีหลายห้องเป็นธรรมดา
<laughs>
คือความสนใจของมนุษย์เราก็ชอบกินแกงส้มเพื่อนเราชอบกินแกง
ครับ น้ำพริกปลาทู
อะไรนะน้ำพริก อะไรเงี้ยมันก็ชอบไม่เหมือนกันอาจจะมีคนชอบห้องเราก็เชิญนะครับว่าห้องนี้เรามีอะไรที่ท้าทาย
น้ำชุบ ครับ
กับการเปลี่ยนผ่าน ทางนโยบาย
ครับ
โดยเฉพาะนโยบายรัฐบาลเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเปลี่ยนผ่านกระบวนการต่างๆแล้วเรามาดูว่าโลกมันเปลี่ยนขนาดนี้เราจะเปลี่ยนตามเท่าทันมันได้ยังไง
ครับ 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 จริงๆแม้แต่เราโฟกัสไปตัวนวัตกรรมในเชิงนโยบายในเชิงพื้นที่ในเชิงหน่วยงานก็อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องทั้งหลายเนาะ
ครับ
ที่เครือข่ายสมัชชาสุขภาพทั้งที่อยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานด้านรัฐนะครับหรือว่าหน่วยงานวิชาการอะไรก็เข้าฟังได้หมดเลยพี่น้องภาคประชาสังคมแต่ว่าในส่วนของพื้นที่จังหวัดที่มาทั้ง
ครับ ครับ
77 จังหวัด 76 จังหวัดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนาะเราอยากให้เข้าไปร่วมแลกเปลี่ยนกับเรานะครับแล้วก็
ครับ ที่ มีคนมาถามว่าแล้วฉันเป็นประชาชนที่เดินอยู่บนถนนขับรถอยู่
ครับ ครับ
กำลังดูออนไลน์แล้วฉันเกี่ยวอะไรกับสมัชชาสุขภาพ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของทุกคนครับ
ครับ
สุขภาพสิ่งแวดล้อมสังคมจิตปัญญาปัญหาต่างๆในสังคมนี้เป็นเรื่องของทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำ
ครับ ครับ
คือเราพยายามผลักดันนโยบายเพื่อทุกคนนะ
ครับ
ไม่ใช่เพื่อเฉพาะสมาชิกสมัชชาสุขภาพเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าท่านคือส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ของสุขภาพ
ครับ
ประชาชนสุขภาพของพวกเราเพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพต้องทำให้เป็นเรื่องของทุกคนให้ได้
ครับ ครับ
ไม่ใช่เรื่องของพวกเราครับเราแค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ ครับงั้นก็ทุกคนมีส่วนเนาะท่านเครือข่าย 76 จังหวัดรวมทั้งพี่น้องเมืองพัทยาด้วยเนาะที่ออนไลน์เข้ามาในซูมทั้ง 77+1 นะครับหรือว่าที่อยู่ที่นี่ก็สามารถร่วมพูดคุยกับเราทั้ง
ครับ
onsite และออนไลน์ในช่วง 10 โมงครึ่งที่ห้อง BB 4402 นะครับ
ครับ
เราจะร่วมกันไปมองไปข้างหน้าเรื่องนวัตกรรมการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ
ครับ
ที่สอดคล้องกับบริบทของสังคมไทยได้ยังไง
ครับผมคิดว่า
ครับ
ก็เวลาพอสมควร
ครับ
สำหรับการพูดคุยเราจะใช้เวลาไม่มากนักนะครับ
ครับครับ
เราอาจจะต้องเรียนเชิญ คนที่อยู่ที่ประชุมแห่งนี้นะครับแล้วคนที่กำลังติดตามพวกเราผ่านสื่อออนไลน์ในช่องทางต่างๆเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คนที่ติดตามอยู่เนี่ยสามารถแสดงความเห็น
ครับ
นะครับไม่ว่าจะช่วงห้องย่อยหรือช่วงนี้ก็ตามจะฝากประเด็นอะไร
ครับ
ให้เรานะครับเราก็จะเอาไปแลกเปลี่ยนกันในห้องได้ด้วยเพราะสุขภาพ
ครับ ครับ
ระบบสุขภาพและการดูแลสุขภาพนโยบายสาธารณะที่เกี่ยวข้องกับระบบสุขภาพเป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่เรื่องของเราสองคนแน่นอนครับ
ครับ ครับ เมื่อกี้เราบอกวิทยากรมาแล้วแต่ได้ข่าวว่าผู้ดำเนินรายการห้องนี้หล่อมากเลยนะ
ผู้ดำเนินรายการห้องนี้นะครับก็มุ่งมั่นนะครับเตรียมตัวอย่างดีเพราะเราพยายามจะทำยังไงก็ได้ให้กระบวนการเรียนรู้มันเกิดขึ้นอย่างมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นการทำการบ้าน
ครับครับ
การเตรียมตัวเตรียมข้อมูลเนี่ยนี่เป็นพวกเราแม้จะเป็นพิธีกรใหม่ๆนะครับแต่ว่าเราก็หรือเป็นเขาเรียกอะไรคนดำเนินรายการหรือแม้กระทั่งการ
ครับ
เป็นคนผ่านออกหน้าจอเนาะหน้ากล้องเนี่ยเราก็ไม่ใช่เป็นมืออาชีพนะครับ
หน้ากล้อง ครับครับครับก็เดี๋ยวเจอผมกับพี่ไมตรีนะครับเราจะมี
ครับ
innovation ตั้งแต่การดำเนินรายการ <laughs> อยากรู้นวัตกรรมในการดำเนินรายการเป็นยังไงไปดูห้องนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ
BB 4402 10 โมงครึ่งถึง 12.30 น.นะครับก็คิดว่าเวลา
ครับ
พอสมควรแล้วนะครับผมจารึกชัยลักษณ์นะครับผู้ช่วย
ไม่ ครับ
เลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
ครับผมไมตรีจงกระจักนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามพวกเราครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย